สวัสดีครับเภสัชประจำบ้าน อี พี แปดแล้ว พอเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้เราจะเริ่มเจอในภาวะของ ฝนเริ่มมาอากาศเริ่มเปลี่ยน คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการภูมิแพ้มาแล้ว น้ำมูกไหล คันหูคันตา หรือในคนบางคนที่มีปัญหาในเรื่องผิวก็จะเริ่มมีอาการผิวแห้งแล้วก็คันผิว คลิปนี้เราจะพาไปดูว่าปกติแล้วในร้านยาเรามียาตัวไหนที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในการเลือกจ่ายและสั่งจ่าย เราจะได้สื่อสารกับคลินิกและร้านยาได้ถูกต้องนะครับ คอนเซปต์แรกก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องยาคือการดูแลตัวเองก่อน การดูแลตัวเองให้ไม่เป็นภูมิแพ้ ให้สังเกตพฤติกรรมของตัวเองเป็นหลัก มันจะมีอยู่ห้าอย่างที่ส่วนใหญ่คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะมีปัญหาในลักษณะแบบนี้ หนึ่ง การดื่มน้ำต้องดื่มน้ำให้เยอะนะครับ วันละ หกถึงแปด แก้วขึ้นไป แต่ก็ไม่ใช่ทะลึ่งกินกันไปถึง สาม ลิตร เปิดวงเล็บ สาม ลิตร บางคนก็กินได้ในกลุ่มของการที่ทำงานหนักมากๆ ตลอดทั้งวันเขาอาจจะดื่มน้ำเยอะนะครับ ดูให้สมดุลกับตัวเอง สอง เรื่องของการนอนหลับพักผ่อน ต้องนอนให้เพียงพอนะครับ สาม ในเรื่องของการกินอาหาร ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่า ไม่กินผัก นะครับ อย่าไม่กินผักต้องกินผักและผลไม้ แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งคือกินแต่ผักผลไม้แล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์ กลุ่มนี้ก็จะขาดโปรตีนอีกทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ยาก ห้า เอ่อ สี่ ขอโทษครับ สี่ ก็จะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ของตัวเราเองนะครับ คือปกติถ้าเรารู้ว่าโอ้กินช็อกโกแลตแล้ว ภูมิแพ้มาง่าย ถ้าเกิดเราทานอาหารทะเลแล้วภูมิแพ้มาง่าย อย่างนี้ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่กินอาหารตัวที่เรามีโอกาสแพ้ ห้า อีกตัวหนึ่ง จะเป็นเรื่องของเวลาที่พอมีอาการแพ้ขึ้นมาแล้ว เราจะชอบไปแตะ ไปสะกิดสะเกาลูบนู่นนี่โดนไม่ได้เกาอย่างนี้นะ แต่ว่าแค่แบบโดนเฉยๆ การโดนอยู่เรื่อยๆก็เป็นการกระตุ้นทำให้ภูมิแพ้เราไม่หายเสียที อย่าไปโดนมัน ถ้าทนไม่ไหว เรามาดูแลในเรื่องของการรักษากันอีกทีนึง สำหรับยาตัวแรกที่ร้านยาเรามีโอกาสได้จ่ายบ่อยๆ มันคือตัวคลอเฟนิรามีน คนไข้จะมาแล้วเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของเม็ด อ่า ยาที่เป็นกระปุก เม็ดกลมๆ เล็กๆ เหลืองๆ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้ครับ มันคือคลอเฟนิรามีน ทานยังไง หนึ่ง เม็ดวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ข้อดีของมันคือปลอดภัยนะครับ คนท้องก็สามารถใช้ได้ด้วยซ้ำ อ่า ข้อเสียของมันคืออะไร ประสิทธิภาพไม่ได้ถึงกับแรงมากนัก แล้วก็มีการง่วงซึม แล้วก็เนื่องจากยามันต้องกินวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ดังนั้นคนไข้มีโอกาสที่จะลืมกินยาหรือกินยาแค่ประมาณวันสองวันก็ขี้เกียจกินแล้ว แล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จะกลับมาเป็นซ้ำอีก นี่คือข้อเสียของตัวคลอเฟน สำหรับยาตัวที่สองคือ Atarax ยาตัวนี้จะดีในเรื่องของการรักษาอาการคันที่ผิวหนังที่ดีมากๆเป็นยากิน แต่ข้อเสียของมันคือง่วงซึมและเริ่มหาได้ยาก สำหรับผู้ป่วยบางคนที่กิน Atarax เป็นระยะเวลานานๆก็จะเริ่มมีอาการกลุ่มของการติดยานอนหลับ ซึ่งต้องระวังในกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ เม็ดเล็กรียาวสีขาว แต่ต้องระวังไอ้นี่คือ Atarax ตัวเลขมันจะเป็นประมาณสิบและ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ให้สังเกตนิดนึง ซึ่งมันก็จะคล้ายกันกับยาในกลุ่มที่สาม ก็จะเป็นเม็ดเล็กรียาวสีขาวเหมือนกันครับ มันคือเซทริซีนและลอราทาดีน กลุ่มนี้เนี่ยกินหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้งจะค่อนข้างเจอกันบ่อย แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ ราคาไม่ได้สูงมาก แต่ประสิทธิภาพก็อาจจะไม่ได้แบบถึงกับแบบโอ้โหสุดๆ แก้คันได้ดี ลดน้ำมูกได้ดี พวกนี้ถือว่าโอเค กินได้ราคาไม่สูงต่อเนื่องในระยะยาว ถือว่า just happy สำหรับตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมียาที่พัฒนาไปกว่ากลุ่มของเซทริซีนและลอราทาดีนละ ไม่ว่าจะเป็นเลโวเซต ไม่ว่าจะเป็นเดสลอราทาดีน หรือว่าเป็นกลุ่มของไบแลสเทนขึ้นมา พวกนี้ประสิทธิภาพก็จะค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ราคาก็จะสูงด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามยาแก้แพ้ในการกิน แจ้งอย่างนี้ก่อนว่าทุกตัวง่วงทุกตัว มีแต่ง่วงมากกับง่วงน้อย อย่างไรก็ตามเวลากินเข้าไปแล้วต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับรถ ในเรื่องของการทำงานที่ต้องใช้สมาธิเยอะๆนะครับ ยากินมีอะไรที่อยากจะแจ้งอีก โอเค มีอยู่หลากหลายตัว ตัวที่อาจจะเจอคอเฟน อะทาแรก พวกกลุ่มเซทริซีนลอราดีน และกลุ่มที่สูงไปมากกว่านั้น อาการง่วงซึมเรียบร้อย พวกนี้คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง แต่มันก็จะมีเพิ่มเติมอีกครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าเรากินยาแล้ว แต่มันไม่ได้ผลผื่นคัน อันนี้เราพูด in case ว่าผื่นคันนะ ถ้าเกิดมันมีผื่นคัน เราอาจจะสามารถเลือกใช้ยาที่ใช้ทากับผิวหนังได้ แต่สิ่งที่เราเจอแล้วไม่ชอบเลยคือหนึ่ง ทายาหม่อง พยายามอย่าทายาหม่อง ยาหม่องจะเป็นการกระตุ้นทำให้เลือดลมมาไหลเวียนในบริเวณนี้มากขึ้น อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดการแพ้ เพราะมันถูกนวด เห็นไหมครับ พอมันถูกนวดถูกกระตุ้น มันก็เกิดการแพ้ได้มากขึ้น ไม่แนะนำให้ใช้ยาหม่องหรือแป้งเย็นกลุ่มของพวก Prickly Heat เพราะมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่าย แนะนำให้ใช้คือเบื้องต้น อ่า คาลาไมน์ หรือว่าเป็นแป้งเด็ก ก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ถ้าเกิดผื่นคันมาเนี่ย อ่า ไปล้างน้ำ ล้างน้ำเย็นเลยครับ เช็ดให้แห้ง แล้วก็ลงเป็นแค่แป้งหรือเป็น อ่า แป้งเด็ก หรือว่าเป็นแป้งน้ำกลุ่มคาลาไมน์ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคิดว่าแป้งแค่นี้เอาไม่อยู่ สิ่งที่เราสามารถทาได้ก็จะเป็นตัวยาสเตียรอยด์เกรดปานกลางนะครับ ถ้าเกิด in case ในเด็ก เด็กอาจจะแนะนำเป็นกลุ่มพวกตัวแอนเตอร์แกน หรือว่าถ้าเบาที่สุดก็ อ่า บีแพนเทน อ่า ขึ้นมาก็แอนเตอร์แกน ขึ้นมาหน่อย หรือว่าถ้าเกิดเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะเริ่มพิจารณายาสเตียรอยด์ตัวอื่นๆ กำชับไปได้ ไม่ว่าจะเป็น Aristocort Espersan อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถลงเป็นตัวยาทาสเตียรอยด์ ถ้าเกิดพื้นที่กว้าง สามารถใช้เป็นตัวยาน้ำสเตียรอยด์กลุ่มของพวกไตรแอมซิโนโลโลชั่นได้ครับ สำหรับปัญหาว่าเวลาเรากินยาแก้แพ้เราต้องกินนานแค่ไหน ส่วนใหญ่ผมจะแยกปัญหาเป็น สอง อันครับ อันแรกคือถ้าเกิดกินเป็นแค่ช็อตสั้นๆ ช็อตสั้นๆ เราอาจจะแนะนำให้ทานยาต่อเนื่องประมาณ ห้าถึงสิบ วันเพื่อลดอาการเฉยๆ ไม่ใช่กินแค่เออมื้อสองมื้อหายละหยุดกินยาดีกว่า แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นซ้ำไม่เอานะครับ กินต่อเนื่องไปเลยครับ ห้าถึงสิบ วันต่อเนื่อง และถ้าเกิดอาการทุเลาลงพิจารณาถึงการหยุดยาได้ แต่ถ้าในกรณีที่คนไข้บอกว่าฉันเป็นภูมิแพ้เรื้อรัง กินไปเลยครับ สามสิบถึงเก้าสิบ วันต่อเนื่อง คุณหมอจ่ายมาอย่างนี้แน่นอนนะครับ กินยาแก้แพ้ต่อเนื่องในระยะยาว ในจังหวะที่เรามีการกินยาแก้แพ้ต่อเนื่องในระยะยาว สิ่งที่เราจะต้องไม่ลืมคือการปรับพฤติกรรมด้วยนะครับ จะเป็นในเรื่องของการควบคุมอาหาร งดข้าวแป้งน้ำตาลน้ำหวานน้ำหวานน้ำอัดลมนะครับ ในเรื่องของการนอนพักผ่อนให้ดี กินน้ำให้ดีนะครับ ออกกำลังกาย ก็จะช่วยในการรักษาภูมิแพ้ได้ และถ้าอย่างไรก็ตามเราไม่แน่ใจในเรื่องอาการที่เราเป็น ไปปรึกษาคุณหมอที่คลินิก หรือว่าเข้าร้านยาได้นะครับ ลองไปดูว่า เอ้ย ด้วยอาการที่เราเป็นแบบนี้เนี่ย เราควรจะต้องดูปรับยาขึ้น หรือปรับยาลง หรือไม่ เพราะบางทีเราอาจจะกินเป็นแค่ตัวสูง อ่า โทษ บางทีเราอาจจะกินเป็นตัวที่สูงมากๆอยู่ แต่มันไม่ได้จำเป็นต้องกิน เราก็สามารถปรับระดับลงมาได้ จะได้ไม่ต้องกินยาแรงเกินไป ในขณะที่บางครั้ง โอ้โห เนี่ยฉันกินตัวคอเฟนมาตั้งนาน อ้าว มันมีตัวที่ดีกว่านี้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่าแบบฉันกินอะไรอยู่ แล้วฉันควรที่จะกินยาอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่ หรือฉันควรจะมีการปรับพฤติกรรมใดๆ เพื่อที่จะทำให้ฉันไม่ต้องมากินยาต่อเนื่องในระยะยาวด้วยหรือไม่ สำหรับในคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ